ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สัจจะความจริงสี่ประการนี้พุทธเจ้าบอก จำเป็นที่สุดของชีวิตเลยที่เกิดมาแล้วควรรู้ โยมรู้อะไรก็ตามในโลกเนี่ยนะ รู้แล้วก็ยังแก้ปัญหาเรื่องตายไม่ได้ ก็แก่เจ็บตายอยู่ดี แต่รู้สี่ข้อเนี้ยพระเจ้าบอกสุดยอดจะทำให้คนคนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้ ด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยใคร แต่นี้ในข้อที่สองสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะคือ คิดชอบหรือคิดถูกต้อง คิดถูกต้องคิดยังไง พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอจะวิตกหรือเธอจะคิดอย่าคิดเรื่องเลวทราม อย่าคิดเรื่องพยาบาทอย่าคิดเรื่องเบียดเบียน ให้คิดในเรื่องการหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียน หลีกออกจากกามคืออะไรความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ แต่เราสามารถอยู่กับมันได้ตลอดไหม ไม่ตลอด นี่มันคือปัญหา ดังนั้นถ้าธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจในโลก เราได้มาแล้วแล้วเราอยู่กับมันได้ตลอดพระพุทธเจ้าก็เอาแต่เนื่องจากสุขในโลกเนี่ยไม่ถาวร นี่คือปัญหา สุขจากการกินถาวรไหม พอกินอิ่มก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ก็ไม่ไหวละ ฟังเพลงนานๆก็เบื่อนะ ฟังทั้งวันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนเอาไหมห้ามหยุดเลย ไม่ไหวเอียนเหมือนกัน ดังนั้นสุขทางอายตนะเนี่ยเป็นของร้อน เวลาไม่มีก็อยากได้ แต่พอมีมากแล้วก็เบื่ออีกไม่รู้จะจัดการยังไงกับมัน นี่เป็นปัญหา พระเจ้าจึงบอกมันเป็นของร้อนนั้นเราก็อยากจะแสวงหาสุขแต่พอได้แล้วก็เบื่ออีก กินอาหารอร่อยอร่อย พอกินแล้วก็ หมดอร่อยแล้ว ถ้าคิดว่าอันนี้อร่อยนะโยมกินทุกวันนะดูซิจะเบื่อไหม เบื่อ นะอะไรที่ว่าอร่อยนะกินทุกวันเลยนะไม่หยุดเลยไม่เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนวันเนี้ยกินอันเนี้ยไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนเลย เริ่มเอียนแล้วไม่ไหวแล้ว นั้นทุกอย่างในโลกมีการเปลี่ยนแปลงหมด แม้ใจเราจะบอกโอ้โหอันเนี้ยเลิศอันเนี้ยดีที่สุดเยี่ยมยอด ใจเรายังเปลี่ยนเลย แล้วโยมว่าใจคนอื่นจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเหมือนกันเหมือนกันทั่วโลกธาตุ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็น สัจจะความจริง ที่ไม่จำกัด เชื้อชาติวรรณะตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวย ใครจะ นับถืออะไรเชื่อแบบไหน ความจริงนี้เหมือนกันหมดทั่วโลกธาตุ ซึ่งโยมสามารถรู้ได้เลยว่าฝรั่งก็มีเหมือนเราจริงไหม คนจีนก็มีคนเขมรก็มีเหมือนเราคนลาวก็มีเหมือนเรา นี่คือความเหมือนที่เหมือนกันทั่วโลกธาตุ ถ้าเขามีอายตนะ ดังนั้นการคิด ไป ว่าคนอื่นดีไหม ไม่ดี คิดที่จะไปพูดยุยงให้เขาแตกกันดีไหม ไม่ดี พูดคำ หยาบไม่ฟูใจพูดแล้วคนร้องไห้เสียใจดีไหม ไม่ดี พูดโกหกเขาเพื่อ ให้ได้มาซึ่งความสุข ก็ไม่ดีดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสเรื่องสัมมาวาจาสี่ข้ออีก อย่าพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ดังนั้นเมื่อโยมดำริชอบคิดชอบคิดถูกต้อง สัมมาวาจาก็จะเต็มเปี่ยม เพราะถ้าโยมไม่คิด อกุศล ขึ้นมา วาจาก็ออกมาไม่ได้ใช่ไหม มีใครปากพูดโดยไม่ต้องคิดไหม ไม่มีใช่ไหมแสดงว่าคิดก่อนพูดใช่ไหม หรือถ้าสงสัยว่าแหมผมเนี่ยพูดเร็วมากเลยไม่ต้องคิดเลยนะ โยมลองหยุดพูดสักสามชั่วโมงก็ได้ โอ้โหมันจะอัดอั้นตันใจมากมันอยากจะพูดแล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้ไอเราพูดมาทุกคำพูดเนี่ยคิดก่อนตลอดเลย แต่เราใช้อุปกรณ์นี้มาชำนาญ มันก็เลยรู้สึกว่าพูดโดยไม่ต้องคิดแต่จริงๆแล้วคิดก่อน ทั้งนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้คุมความคิด คุมความคิดที่ไม่ดี อกุศล นะอย่าให้เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วต้องทำยังไงรีบละไป เราไม่ทำตามก็ได้นี่ โยมคิดจะไปนินทาเพื่อน แล้วเราก็ไม่ดีกว่าจริงไหมเราก็ทำได้จริงไหม แต่เราจะทำตามความคิดก็ได้ใช่ไหม มันอยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่เรา ไม่ใช่ใครคิดอะไรขึ้นมาแล้วทำตามความคิดหมดเลยนั่นเรียกว่าโดนความคิดมันลากไป แต่เราต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือครรลองแห่งจิต จิตมันคิดอะไรปรุงอะไร ฉันจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ฉันจะขอพิจารณาก่อน ถ้าเป็นประโยชน์ฉันจะทำ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ฉันไม่ทำ ถ้าสร้างความทุกข์ให้กับตนเองฉันจะไม่ทำ สร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นฉันจะไม่ทำ สร้างประโยชน์ให้ตนเองฉันทำสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นฉันทำ โยมคิดภายใต้สี่ข้อเนี่ย ดีแน่นอนเลย สังคมเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อน ดังนั้นการคิดเสร็จแล้วมันจะออกมาทางวาจาออกมาทางกายจริงไหม ทางวาจาก็เลยมีเรื่องสัมมาวาจาขึ้นมา วาจาชอบสี่อย่างวาจาไม่ชอบสี่อย่าง ชอบก็ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดถ้าไม่ชอบก็คือพูดโกหกพูดคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดอย่างนี้